โรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยา ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามโรงเรียนคุณสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยาตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านท่ากลาง อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มีเนื้อที่ สี่ ไร่สองงาน มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านได้แก่บ้านแจ้งจมหมู่เจ็ดบ้านท่ากลางหมู่แปด และบ้านท่าสามัคคีหมู่สิบสาม สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าขาว วิสัยทัศน์ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้เก่งดีมีสุขรู้ทันการเปลี่ยนแปลงทางสังคม มีหลักศาสตร์พระราชานำพาสู่การปฏิบัติ ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยห้า คนประกอบด้วยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นอนุบาลปีที่สามจำนวน สิบห้า คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน เก้าสิบ คน บริหารสถานศึกษาโดย นายมนตรีวงหินตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยา โรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยามีครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คนจำแนกได้ดังนี้ นายมนตรีวงหินผู้อำนวยการโรงเรียน นายทองจันทร์หันชัยเนาตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นายรัตนชาติบัวกฎ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวนิพาพรยุบบนชิด ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสุจิตราภรณ์หันชัยเนา ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม นางสาวนฤมล โพภักดี ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวลัดดารัตน์บุญผง ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวทิพวรรณจงผสม ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางสาวกนกพิษดอนสินพูล ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวพรชนกดอนสินพูล ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง และนายพานุมาตร หอระบัน ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยา มีกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เต็มที่ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปี และการวางแผนการสอน การจัดกิจกรรมในห้องเรียนการประเมินผลการเรียนรู้ และการปรับปรุงแนวทางการสอน เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียนทั้งในด้านความสามารถและความสนใจ นอกจากนี้มีการบูรณาการเทคโนโลยีในการเรียนการสอนมาช่วยให้การเรียนรู้มีความน่าสนใจ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ยืนตรงธงชาติไทย จูงนกยุงบินสูง ฝูงปลาร่าเริงใจ ลงลำกลางว่องไว กลางใบเรือไม่คลองดูสิดูกงูอยู่
นอกจากนั้น โรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยา มีการส่งเสริมการเรียนรู้ที่ผสมผสานระหว่างการศึกษาในห้องเรียนและการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น กิจกรรมการทำการเกษตร กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมตลาดนัดหรรษา กิจกรรมจรวดขวดน้ำ กิจกรรม To be number one เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะ และความรู้ที่หลากหลายให้กับนักเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ซึ่งจัดทำในหลายรูปแบบ เช่นการจัดมุมหนังสือในห้องเรียน หรือห้องสมุดที่มีหนังสือหลากหลายประเภท มีการนิเทศติดตามและประเมินผลความสามารถในการอ่าน และความเข้าใจของนักเรียน เพื่อนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนและพัฒนาทักษะการอ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยในการปรับปรุงวิธีการสอนและการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลโรงเรียนท่ากลางแจ้งจมวิทยา มีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการแก้ปัญหา และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการเรียนการสอนจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ผ่านโครงการ และกิจกรรมที่สนุกสนานและท้าทาย นอกจากนี้โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเติบโต เป็นพลเมืองที่ดีในสังคม รางวัลที่ได้รับ ได้รับเกียรติบัตรผลคะแนนโอเน็ตปีการศึกษา สองห้าหกหก รายวิชาภาษาไทยตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปจากสพท.ได้รับเกียรติบัตรผลคะแนนโอเน็ตปีการศึกษา สองห้าหกหก รายวิชาภาษาไทยและรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงกว่าระดับประเทศจากสพปอกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญารายบุคคลของนักเรียนระดับเหรียญทองจากสพปอกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ลำดับที่ เจ็ด ของสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งระดับผ่านดีเยี่ยม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองในการสร้างสรรค์ภาพประติดระดับประถมศึกษาป หนึ่ง ถึงป สาม จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลเสมาสดุดีสทพอ สิบสอง ประเภทผู้บริหารการศึกษาดีเด่นและผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำไปเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ได้รับรางวัลผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษามีการลงทะเบียนอบรมการสร้างข้อสอบพิซซ่า ในรูปแบบออนดีมานเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบออนไลน์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์